ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเพื่อนของเราคนหนึ่งสวัสดีกระแปงนะ
สวัสดีครับ
อ่านะครับกระแปงอยู่แถวไหนตอนนี้กระแปง
อยู่พัทยาใต้ครับ
เป็นประสบการณ์ตรงเลยหรือเปล่าครับ
ครับที่เหตุเกิดที่เมืองกาญที่บ้านผมเนี่ยครับ
อืมกาญจนบุรีนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงครับ
พอดีผม กลับจากกรุงเทพ แล้วก็เพื่อนผมชวนไปเที่ยวที่ในป่าคือว่าก็ปกติอยู่บ้านก็เที่ยวป่ากันอยู่แล้ว
อืม
ก็เพื่อนก็บอกว่าเออมาวันแรกก็ชวนไปเที่ยวป่าเลย
อืม
ก็มี ไปทั้งหมดก็5 คนนะครับก็มีรุ่นพี่2 คนเพื่อน2 คนแล้ว ตัวผมอีกคนหนึ่งครับ
อืมครับ
พอดีไปเที่ยวที่เขาตรงนั้น แล้วผมไม่ได้ไปมานานแล้ว
อืม
พอดีมันมีเขาเอา ผีไปฝังอะผีตายทั้งกลมไปฝังไว้ครับ
อืม
ก็พากันไปเที่ยว ก็เดินเข้าป่าผมก็เกิดความรู้สึก จากที่ว่าผมห่างป่ามานานแล้ว มันก็มีรู้สึกว่าแปลกๆแล้วไปก็เดินเข้าไปไปเรื่อยไปเที่ยว ก็ ไปหลงนะครับหลงอยู่ประมาณ ตอนประมาณสัก2 ทุ่มเพราะว่าผมไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเดินเข้าป่าไปนะครับ
อืม ครับ
ก็ไปหลงอยู่เขาตรงนั้นที่แรกเข้าไปพอดีก็หาปลาด้วยแล้วก็ไปหลงอยู่ไปนั่งพัก
อืม
อยู่ที่ใต้ต้นตะเคียนนะครับ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นมีอะไรอยู่ ก็นั่งนั่งพักกัน ก็หาทางออกไม่เจอก็คุยปรึกษากัน
อืม
แล้วพอดีตรงที่นั่งมันเป็นต้นตะเคียนใหญ่อยู่ตรงนั้น
โอ้
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นต้นตะเคียนเพราะว่าใครก็ไม่บอกผมเลยเพราะผม
อืมอืมอืม
นิสัยผมก็กลัวกลัวอยู่แล้ว
อืม
ก็ได้นั่งพักได้แป๊บหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงหวีดร้องอะพี่
อืม
มันเป็นเสียงแปลกๆจากที่ว่าเที่ยวมาก็ไม่เคยเจอ
อืมอืมเสียงยังไงยังไง
ก็หวีดร้องเหมือนผู้หญิงโหยหวนอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม อืมครับ
จากตรงนั้นที่นั่งกินน้ำพักกินน้ำที่หาทางออก
อืมครับ
ก็ได้สักพักหนึ่งก็ มีอะไรไม่รู้หล่นลงมาจากต้นตะเคียนนะครับ ดังมากๆแล้วพวกผมก็ลุกขึ้น ก็ส่องไฟหาแต่ละคนก็ใช้ฉายส่องหา
อืม
ก็ข้างหลังก็เป็นที่โล่งก็ ไม่เห็นอะไร ก็คิดว่าไม่มีอะไรสักพัก ก็เริ่มรู้สึกว่าเราโดนแล้วล่ะต้องโดนอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
อื ม
ที่เกิดขึ้นกับตัวเราตอนนั้นใจคอก็ไม่ดีแล้วล่ะ รู้สึกแปลก
ครับ
ๆพูดแล้วมันก็ขนหนาวก็ยังลุกอยู่นะที่
อืมอืมอืม
เจอมา ก็นั่งนั่งพักไปเรื่อย ก็ลุกขึ้นนะฮะพอดีผมส่องไฟไป ว่าหลุมศพตรงนั้นมันก็อยู่ตรงหน้าต้นตะเคียนต้นใหญ่ตรงนั้น
โอ้
พอดีผมส่องไฟไปปุ๊บ แล้วไปเจอภาพ ลางๆอ่ะ เหมือนกับผู้หญิง ยืนอุ้มลูกอยู่ตรงหน้าหลุมเลย
โอ้
แล้วก็
เออเออเออ
ผมก็ถามเพื่อนว่า
เออ
เมื่อกี้เห็นอะไรไหมเดี่ยวเห็นได้ไหมผมถามนี้
อืมอืม
แล้วก็บอกแต่เขารู้นะคนคนนี้เขารู้บอกแต่เขาไม่กล้าพูดอะไร เขาก็บอกเข้าป่าอย่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้ดิมันไม่ดี
อืมอืมอืมใช่ใช่
บอกนะ แล้วผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมเป็นคนซนอยู่แล้วอยากรู้อยากลอง
อืม
ก็เลยส่องไฟ ดูอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห เออ
แล้วก็เห็นจังๆที่ทั้งห้าคน เห็นเป็นผู้หญิงอะผมยาวนั่งยืนอุ้มลูกอยู่ครับ
โอ้
แล้วก็ส่องไฟปุ๊บเห็น ก็วิ่งเลยลุกขึ้นวิ่ง ไม่รู้จะทำยังไงประมาณอยู่ในป่าประมาณครึ่งชั่วโมงอะที่หากันเนี่ย
โอ้โห
เดินตามหากัน
อืมอืมอืม
ถ้าเราไม่เรียกเพื่อนเราก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเพราะว่าความรู้สึกตรงนั้น วังเวงมากๆแล้วก็มันก็มีเสียงพวก แมลงพวกอะไรในป่ามันก็เสียงดังมันก็น่ากลัว
อืม อืม โอ้โหแค่นึกบรรยากาศก็เนาะ
ก็ เลยตะโกนถาม
อืม ครับ
เพื่อนๆตะโกนเรียกครับว่าอยู่ไหนกันก็หลงกันอยู่ได้ชั่วโมงหนึ่งครับ
อ่าครับ
กว่าจะเจอกันได้ก็พอดีเพื่อนมันอยู่ข้างหลังมันเลยส่องไฟมาก็เลยเห็น โอ้โหรู้สึกตอนนั้นน่ะรู้สึกเหมือนว่าโอ้โหโล่งมากๆเจอเพื่อนแล้วคนหนึ่งแล้วก็ตามหารุ่นพี่อีกสองคนแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ยังไม่เจอได้สักพักหนึ่งก็ไปเจอทีละคนทีละคนที่แอบอยู่ครับ
อืม อืม อ๋อ
แต่เขาก็ไม่ส่งเสียงนะครับ
อืม
ก็เขาก็รู้สึกว่าเขาก็จะช็อกมากๆเพราะว่าเขาก็ไม่เคยเจอเราเที่ยวมาขนาดนั้น
อืม
ก็ พอดีไปเจอเพื่อนแล้วก็มานั่งกันอยู่ว่าเอายังไงทางก็ไม่เจอจะย้อนกลับไปตรงนั้นก็ไม่กล้า
อืม เวลาตอนนั้นกี่โมงแล้วครับกระแปงครับ
อุ้ยประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับพี่
โอ้ เออเออเออโอ้โห
ครับผม
เวลาหลอนมากอืม
ก็นั่งในพักหนึ่งก็ตกลงกันว่า ไปขอขมาต้นตะเคียนต้นนั้นซะ
อืมครับ
ก็ทีแรกก็ไม่กล้าเข้าไป ก็ยืนกันดูว่าถ้าพวกพี่จะไปก็ไปเถอะ ผมคงไม่ไปด้วยหรอกผมจะอยู่เงี้ยกับเพื่อนสามคนผมแล้วให้เขาไป เขาก็ไม่ยอมบอกว่าถ้าเกิดว่ามาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกัน
อืม
ก็ตัดสินใจเป็นไงเป็นกันนะถ้าเจออีกรอบ ก็ทำใจไว้แล้ว
อืมครับ
ถ้าจะเจออีกรอบก็ไม่เป็นไร คือว่า ถ้าเจออีกรอบก็วิ่งแน่ๆทีนี้ไม่เรียกใครแล้ว
อืม
ก็ไปขอขมาต้นตะเคียนต้นนั้นก็ไหว้ บอกว่าสิ่งที่ทำไม่ดีว่าก็ขอโทษขอขมา ก็ภายในคืนนี้ขอให้ได้กลับบ้าน เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว ก็ สักประมาณได้ครึ่งชั่วโมงก็เดินก็เจอทางเดินกลับบ้านครับ แล้วกลับมา ที่บ้าน ก็มีหลังจากที่พวกผมจะไปก็มีคนโดนเหมือนกันแหละ
อื
ก็มาถามแม่ว่าตรงนั้นมีอะไร
ม
แต่แม่เขาที่แรกเขาก็ไม่เล่านะเขากลัวว่าเดี๋ยวพวกผมจะเป็นไข้อะแต่พวกผมเพื่อนผมคนเหนือเป็นไข้ จับสั่นนี่แหละพี่
อืมอืมอืม
แล้วก็แม่ก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่พวกผมจะไปวันหนึ่งอะ
อืม
มีคนขึ้นไปหาหน่อไม้ที่นั่นแล้วอยู่ตรงหน้าต้นตะเคียนนั่นแหละเป็นเขาเจอตอนกลางวันเลยนะพี่
อ่าตอนกลางวันด้วย
ครับผมเจอเป็นผู้หญิงอ่ะอุ้มลูกอยู่แล้วก็ใช้มืออ่ะยื่นเข้าหาเขาอ่ะเขาวิ่งตกเขาไงพี่ไม่สบายเลยครับ
อ่า โอ้ โอ้โห คือเขาเห็นแบบจะๆเลย
จะเลยพี่แล้วคนเขาบอกว่าตรงนั้นเขาก็ลือกันว่าเขาไม่เชื่อไงเขาไม่กลัว
โอ้โห อืมอืมอืม
ผีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วเขาไปเจอตรงๆแล้ว
โอ้โห
ผู้หญิงคนที่ตายเนี่ยก่อนที่จะไปฝังคือว่าเขาไม่มีพี่น้องที่ว่าจะทำบุญให้อะไรอย่างนี้ไง
อื
แล้วเขาตายตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้เขาท้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ม โอ้
เอาไปฝังแล้วที่บ้านเขาก็จะมีพวกหมอผีอยู่อ่ะเป็นหมอรักษาคนป่วยหมอป่าครับ
อืม อืมอืมครับ
แต่เขาก็มีวิชาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือว่าเขาก็ไปทำพิธีสะกดนะก่อนที่ไปฝังนะครับ
อืมอืมครับ
เขาก็สะกดได้แค่ขาแต่มือเขาไม่ได้สะกดไม่ได้มัดตะขังอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็มือเขาสามารถยาวไปไหนก็ได้แต่คนที่สะกดอ่ะ สู้ไม่ไหว
อ๋อ
คาถาสู้ไม่ไหวคือว่ากลับมาบ้าอยู่3 เดือนนะครับ
โอ้โห
กว่าจะได้สติครับ
อืมอืมอืม
ก็ผมก็จำตั้งแต่วันนั้นคนก็โดนกันเยอะเหมือนกันตรงนั้น ก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยมีใครเข้าไปตรงนั้นอีกเลย
โอ้โหเขาบอกไหมว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้ผมเจอก็ประมาณ2 ปีแล้วครับ
โอ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งที่เขาเสียชีวิตหลังจากที่ผมกลับไปที่บ้านแล้วไปเที่ยวกรุงเทพมา
้
จากกรุงเทพไปเที่ยวที่บ้านนะครับ
อื ม อืม
ก็เลยอยากเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ยเลยลองเข้าไปดู
ก็เป็นผู้หญิงที่มีเด็กด้วย
ครับผมคือว่าตายท้องกลมเลยครับ
อ๋อ โอ้โห
แล้วเขาไม่มีพี่น้องไง
อืม
คือว่าเขาท้องมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เขามาอยู่ในป่าด้วยอยู่คนเดียวด้วย
โอ้โห โอ้โห
เขาก็คงจะอายอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดลูกเงี้ยไม่มีใครรู้อะครับ
อืม อืม อืม
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแล้วมารู้ทีหลังว่าคือว่าอืดแล้วอะพี่
โอ้
ขนาดหมอก็เอาไม่อยู่อะพี่เวลาไปฝังอะ
อืมมาฟังแล้วขนลุกเลยฮะ
ครับผม
อันนี้เพื่อนๆทางบ้านไม่รู้เป็นไงนะเอาแปงแล้วเพื่อนๆเขากลับมาแล้วเนี่ยเมาส์กันใหญ่เลยไหม
โอ้โหสุดยอดพี่เมากันโอ้โหเราก็ไม่
เออแต่ละคนเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างอ่ะ
ก็กลัวพี่เขาบอกเขาจะไม่เที่ยวป่าอีกเลยอะพี่
โอ้โห
เจอตั้งแต่ตะเคียนนั่นแหละ
อืม ก่อนที่จะเข้าป่าเนี่ย มีอะไรไหมข้อปฏิบัติข้อห้ามพูดอะไรมีไหมคิดไว้ในใจมีไหม
เขาก็บอกว่าห้ามพูดด่ากัน
อืม
ห้ามพูดหยาบคายอ่ะพี่
อืม
คือว่าต้องพูดให้ดีดีตลอดอ่ะพี่
แล้วก็ห้ามพูดถึงสิงสาราสัตว์
ใช่ผมครับผม
ห้ามพูดถึงผีสางด้วย
ครับ
อื
แล้วก่อนที่จะเจอก็เจอเสือด้วยพี่แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสือจริงหรือเปล่านะก่อนที่จะไปหลงป่าไปเจอเสือก่อน
ม อืม อืม
แต่ผมลืมเล่าไปตรงท่อนเนี้ย
อืมครับ
ก็ไปเจอก็โอ้โห ตาใหญ่มากๆแต่ก็เดินหนีอะพี่ไม่กล้า
อืม
เดินเข้าไปคือว่าเราก็หาปลาอยู่ธรรมดานะ ก็ไปส่องดู ก็ไปเจอสัตว์โอ้โห แต่ป่าตรงนั้นเขาบอกว่ามันไม่มีสัตว์ใหญ่แล้วมันไม่เหลืออยู่แล้ว
อืม
แต่มันแปลกใจที่ว่ามันมีมาได้ยังไง
อืม
ครับผม
ครับ
ก็ผมก็อยากจะบอกว่า คนเราอ่ะถ้าไม่เห็นกับตัวก็ไม่รู้หรอกอย่าคิดว่ามันไม่มี บางทีอ่ะ อาจจะอยู่รอบข้างตัวเราก็ได้
อืม
ถ้าเราสังเกตให้ดีนะ
อืม
เขาก็ต้องใช้พลังงานมากนะเวลาจะทำให้ใครเจอตัวเขาได้เนี่ย
อืม
เขาต้องใช้มากๆเลยจากที่ว่าเขาเล่าให้ฟังปู่ย่าตายายผมเล่าให้ฟังนะ
เอาละครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของกระแป๋งนะครับที่เกิดขึ้นที่
เมืองกาญครับ
กาญจนบุรีนะครับ